สูงสุดเลยครับพอคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ แปดร้อย เก้าร้อย ล้านนะครับถ้าเทียบเป็นหน่วยงานระดับกรมนะครับสภาผู้แทนราษฎรซึ่งรับผิดชอบอาคารรัฐสภา สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นเราประสบความสำเร็จในการปรับลดงบประมาณ มหาศาลเกี่ยวกับอาคารสภานะครับ บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยคุณมาภูมิใจอะไรตัดลดงบประมาณอาจจะเป็นงบประมาณที่เป็นประโยชน์ก็ได้ ผมพาไปผมพาไปทัวร์ อันนี้คือสิ่งที่เราปรับลดไปนะครับ ตอนแรกมีการพยายามจะปรับปรุงศาลาแก้วตรงนี้นะครับ เข้าใจว่าจะมีการติดแอร์ข้างในใช้งบประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาท เราก็มองว่าเอ๊ะศาลานี้ตอนสร้างมาเนี่ย คือถ้าลงทุนสร้างไปแล้วทุกอย่างเป็นไปตามแผนมันก็ควรจะใช้ได้ไหมนะอาคารก็เพิ่งเปิดมาไม่นานทำไมต้องปรับปรุงอีกร้อยล้านเขาก็บอกใช้ไม่ได้ถ้าใช้ไม่ได้เราก็มองว่าอ่ะคุณก็ต้องไปบังคับให้เขาทำตามแผนไหมแผนคงไม่ออกแบบมาให้ใช้ไม่ได้หรอกเขาก็บอกว่าแผนเป็นประมาณแบบนี้นะครับก็ยังถกเถียงกันไม่จบว่าตกลงมันผิดที่ว่าแผนออกแบบไว้ไม่ดีหรือว่าแผนออกแบบดีแล้วแต่การก่อสร้างไม่เป็นไปตามแผนนะครับแต่เอาเป็นว่าด้วยสภาพเศรษฐกิจแบบนี้เราไม่เห็นความจำเป็นในการไปปรับปรุงศาลาตรงนี้อีกหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าล้านบาทนะครับก็ตัดตัดไปทั้งหมด อีกส่วนหนึ่งครับ ห้องประชุมนี้ก็ดูจะประชุมได้นะ ความจริงตลกร้ายคือเป็นห้องประชุมที่ถูกใช้ในการ ในการเชิญหน่วยงานมาชี้แจงงบประมาณของหน่วยงานนั้นและให้สสมาประเมินว่างบประมาณเขาเนี่ยเหมาะสมหรือเปล่าแต่สภากลับตั้งงบประมาณหนึ่งร้อยสิบแปดล้านบาทครับเพื่อปรับปรุงห้องประชุมนี้ ผมก็งงว่ามันใช้ไม่ได้ถึงขั้นจะต้องปรับปรุงในระดับหนึ่งร้อยล้านเลยหรือเปล่า แล้วกลายเป็นว่าห้องที่เราใช้ในการไปตรวจสอบหน่วยงานอื่นว่าเขาใช้งบคุ้มค่าหรือเปล่าเนี่ยกลับเป็นห้องที่สภาตั้งงบหนึ่งร้อยล้านมาปรับปรุง อันนี้ก็เลยถูกตัดไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีกอันนึงครับโรงภาพยนตร์ สี่ ดี ครับ ตอนแรกมีแผนจะมีโรงภาพยนตร์ สี่ ดี ในสภานะครับเราก็ตัดออกไปได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถามว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือเหลือไว้ทำอะไรก็คือความต้องการห้องสารนิเทศอันนี้เราพอเข้าใจได้แต่สิ่งที่เรามีปัญหาคือทำไมมันจะต้องเวอร์วังอลังการเป็นสี่มิติอะไรขนาดนั้นนะครับอันนี้ก็ประหยัดไปได้หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าล้านบาทนะครับ แล้วก็พวกจอ แอล อี ดี เนาะก็หั่นไปได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับประหยัดไปได้ ห้าสิบเจ็ด ล้านบาท สิ่งที่ทำให้เราประสบความสำเร็จครับคือเราเปิดข้อมูลเร็ว เนาะคือทุกปีเนี่ยข้อมูลงบประมาณถูกเปิดเผยอยู่แล้วมันก็จะเข้าห้องประชุมงบประมาณ แล้วก็แต่ละปีเนี่ยสส ในชั้นกรรมาธิการก็จะไปตรวจสอบได้นะครับเปิดคลิกดูเปิดไฟล์ Excel ดูนะครับซึ่งก็ไม่ได้เป็น Excel ที่ที่ถูกแจกด้วยนะเป็น Excel ที่ภาคประชาชนเขาไปแปลงมาเองเป็นส่วนใหญ่นะครับแม้ปีสุดท้ายอาจจะมีการการพยายามจะแจกโดยสำนักงบประมาณอยู่บ้างนะครับแต่เอาเป็นว่าก็สสก็เข้าไปตรวจสอบได้ แต่เวลาในการตรวจสอบแต่หน่วยงานมันน้อยมากเพราะมันทุกกระทรวงทุกกรมมาเลยนะครับผมเคยไปคำนวณดูว่าถ้าเราไม่เปิดข้อมูลข้อมูลออกมาก่อนแล้วไปรอถึงวันที่หน่วยงานเข้ามาชี้แจงในห้องประชุมอนุกรรมาธิการที่เป็นห้องที่มันมีการตัดจริงๆเนี่ย เราจะมีเวลาทั้งหมดสี่สิบห้านาทีครับต่อหนึ่งหน่วยงาน มีเวลา สี่สิบห้า นาทีในการประเมินว่างบที่สภาตั้งเกี่ยวกับการปรับปรุงอาคารเนี่ยสมเหตุสมผลหรือเปล่า มีเวลา สี่สิบห้า นาทีในการทักท้วงว่าอันนี้ใช้ทำอะไรซักถามเหมาะเหมาะสมหรือไม่โทรไปถามผู้เชี่ยวชาญว่าตั้งราคาสูงไปหรือเปล่า แล้วก็เชิญชวนทุกพรรคมาร่วมกันตัด ไม่มีทางตัดได้ภายใน สี่สิบห้า นาทีแน่นอน ถ้าผมค้นพบรายการพวกนี้ แล้วมีเวลาแค่ สี่สิบห้า นาทีในการตัด ไม่สามารถตัดตรงนี้ได้ครับ แต่สิ่งที่เราพยายามทำนะครับในชั้นกรรมาธิการในวันนั้นคือเราเอาข้อมูลมาเปิดก่อนเลย คือก่อนที่จะเข้าสภาอย่างทางการเนี่ยเราขอข้อมูลมาก่อน เพราะเรารู้ว่าเป็นข้อมูลที่หน่วยงานต้องใช้กันอยู่แล้วในการของงบประมาณ เอามาศึกษาก่อนล่วงหน้า พอเราค้นพบล่วงหน้า แทนที่เราจะมีเวลาแค่ สี่สิบห้า นาที เรามีเวลารวมทั้งหมด สี่สิบห้า วัน สี่สิบห้า วันในการเปิดเผยออกมา สอบสอบถามผู้เชี่ยวชาญว่ามีอะไรที่มันสมเหตุสมผลหรือเปล่า ไม่สมเหตุสมผลหรือเปล่า แล้วก็นี่แหละครับ พอมันเป็นกระแสในสังคมประชาชนแสดงความเห็นเข้ามา มันก็ทำให้มันมีแรงส่งที่ทำให้สสเราเนี่ยสามารถผลักดันให้มีฉันทามติร่วมกันในการปรับลดงบประมาณได้นะครับ และสิ่งหนึ่งที่ก็ต้องก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับหน่วยงาน คือพอเป็นกระแสมาแล้ว แล้วมีการถกเถียงกันเยอะ มีข้อเสนอจากเราไปชัดเจนว่าต้องการจะปรับลดอะไรเนี่ย วันที่ประชุมอนุกรรมาธิการจริงๆเนี่ย ตอนที่หน่วยงานนำเสนองบเนี่ยเขาพูดทันทีเลย ว่าอันนี้เขาพร้อมตัดออกตามข้อทักท้วงที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะครับ ดังนั้นอันนี้คือสิ่งสำคัญว่าเวลาเราพูดถึงการเปิดเผยข้อมูลเนี่ย เราไม่ได้พูดถึงการเปิดเผยแบบผิวเผินเนาะ แต่เปิดเผยแบบเป็นหลักปกปิดเป็นข้อยกเว้น เปิดเผยในรูปแบบที่ตรวจสอบได้ และเปิดเผยเร็วและเท่าทันต่อสถานการณ์นะครับ อันนี้แหละครับถึงจะทำให้เราสามารถแก้ปัญหาการทุจริตได้ แล้วประโยชน์ของการเปิดเผยข้อมูลเนี่ยผมยืนยันว่ามันสามเด้งด้วยกัน เด้งที่หนึ่งคือพอเปิดเผยข้อมูลออกมา มันทำให้แทนที่สสกับปปชต้องทำงานกันเอง เรามีประชาชนที่พร้อมมาร่วมตรวจสอบจำนวนมากนะครับอย่างที่สองคือในยุคสมัยนี้ไม่ต้องพึ่งคนอย่างเดียวก็ได้ ถึงแม้ประชาชนอาจจะเหนื่อยล้าไม่มีเวลามาตรวจสอบ เราใช้เทคโนโลยีมาวิเคราะห์ได้นะครับถ้าเราเปิดเผยข้อมูลบัญชีทรัพย์สินในรูปแบบที่มันวิเคราะห์ได้ง่ายนะ เทคโนโลยีมันวิเคราะห์ได้เลยครับว่าสสคนไหน ตอนเข้ามาบัญชีทรัพย์สินเท่าไหร่ผ่านไปสี่ปีขึ้นไปเท่าไหร่ ถ้าขึ้นไปเกินเงินเดือนสสอย่างน่าพิรุธก็จะแจ้งเตือนเข้ามาก็สามารถไปตรวจเพิ่มเติมได้ ถ้าไปเชื่อมโยงได้อีกว่าสสคนนี้เป็นกรรมการหรือถือหุ้นบริษัทไหน มีการทำสัญญากับรัฐหรือเปล่า ก็ยิ่งสามารถตรวจสอบได้เข้มข้นขึ้น ดังนั้นข้อที่สองคือเทคโนโลยีมาช่วยตรวจได้ ข้อที่สามและผมคิดว่านี่สำคัญ คือเมื่อไหร่ก็ตามครับที่ผู้นำประเทศรัฐบาลประกาศชัดว่ามีเจตนารมณ์ในการเปิดเผยข้อมูลรัฐอย่างโปร่งใส มันเป็นการส่งสัญญาณไปแล้วนะครับ กับคนที่คิดจะโกงว่าถ้าคุณทำอะไรเนี่ยมีโอกาสสูงว่าคุณจะไม่รอด เพราะทุกอย่างอยู่ในแสงสว่าง ดังนั้นเพียงแค่มีเจตนารมณ์ตรงนี้เนี่ยว่าคุณจะทำเนี่ยมันก็เป็นการส่งสัญญาณที่ทำให้การทุจริตมันเริ่มลดไปได้แล้วครับดังนั้นอันนี้คือคือมูลค่าและประโยชน์ของการเปิดเผยข้อมูลรัฐเพื่อแก้ปัญหาการทุจริตและทำให้คนไม่กล้าโกงนะครับผมไปต่อเร็วๆนอกจากไม่กล้าโกง